แสงสีทองมันส่องไป ผ่านภูผาและทะเล ควันลอยมากับแสงไฟ ใจมันโบยบินอีกครา ฟ้าคงดำแต่ดูใส ราตรีนี้คือเพื่อนฉัน นั่งริมทางมองดูไป สุขใจในทุกทุกวัน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้สิงโตพาไปนะครับ ก็ยังคงพาทุกคนมาเยี่ยมชมสถานที่ที่สามารถหลบร้อนได้นั่นก็คือ The Walk Mall นั่นเองครับสำหรับห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆ ที่อยู่ในเมืองอาริยานะครับของประเทศคูเวตนั่นเองนะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆนะครับ แต่ก็มีผู้คนหลากหลายนะครับ มาเที่ยวชมห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมต่างๆ หรือว่าการรับประทานอาหารรวมไปถึงเป็นจุดนัดพบของใครหลายๆ คนด้วยนะครับ และนี่คือห้างสรรพสินค้าเล็กๆ ที่มีผู้คนมาเยี่ยมชม แล้วก็มาช้อปปิ้งที่นี่มากมายเลยทีเดียวครับ เรามาชมกันว่าห้างสรรพสินค้าแห่งนี้จะมีอะไรให้เราได้ชมแล้วก็รวมไปถึงได้ช้อปปิ้งแล้วก็มีอาหารตาอะไรที่หลากหลายมากน้อยขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมในสิงโตพาไป EP นี้นะครับสำหรับ The Walk Mall ครับสวัสดีครับ และที่นี่ก็คือ The Walk Mall นั่นเองครับสำหรับห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับ Jabber International Stadium นะครับ อยู่ฝั่งนี้นั่นเองครับ ส่วนห้างสรรพสินค้าก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นห้างเล็กๆนะครับสำหรับห้างแห่งนี้นั่นก็คือ The Walk Mall นั่นเองนะครับ เป็นห้างเล็กๆ ตอนนี้ช่วงค่ำนะครับ ก็จะมีผู้คนมาเดินช้อปปิ้งเดินเที่ยวที่ห้างแห่งนี้หลากหลายครับสำหรับฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีสตาร์บัคมี ที่ออกกำลังกายแล้วก็มีสวนสนุกของเด็กๆด้วยนะครับตอนนี้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ ก็จะเริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนมาเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังร้อนอยู่นะครับ แต่ก็ จะมีรถมาจอดเยอะพอสมควรครับ แต่บางทีคนที่มาแล้วนะครับ อาจจะนั่งอยู่ข้างในร้านก็ได้นะครับ แล้วก็มี ร้านอาหารหลากหลายมากครับสำหรับที่นี่ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็น International Stadium นะครับ ตรงนี้จะเป็น สนามฟุตบอลนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นช็อปต่างๆนะครับ ที่อยู่ฝั่งห้างสรรพสินค้านะครับ มีเพียงแค่ชั้นเดียวนะครับสำหรับห้างที่นี่ นี่ก็จะมี เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในห้างนะครับ ก็จะมี ช็อปต่างๆ เช่นเดียวกันกับห้างใหญ่ๆเลยครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์กีฬาเพราะว่าห้างแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ สนามกีฬาต่างๆนะครับ มีทั้งสนามกีฬาเล็กๆ แล้วก็สนามกีฬาใหญ่ด้วยครับ ถือได้ว่าเป็น ห้างเล็กๆ แต่ว่า เต็มไปด้วยความงดงามครับ โอ้ ก็จะมีช็อปสรรพสินค้าต่างๆนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสินค้าที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านั้นก็คือน้ำหอมครับทุกคน อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศ เล็กๆนะครับ ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ แต่ก็เริ่มมีผู้คนทยอยมาใช้บริการที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วล่ะครับ พอเราออกมาด้านนอกนะครับ ก็จะเจอกับสเตเดียม แล้วก็มีร้านอาหารที่อยู่ด้านนอกครับทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ ถ้าตอนคืนกลางคืนนะครับ ก็อาจจะสวยงามกว่านี้เพราะว่า ทางห้างก็จะเปิดไฟประดับในตอนกลางคืนด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นริฟคาเฟ่ครับ Yes.
No customer, huh?
No. อันนี้มันดวงอาทิตย์กำลังจะตกลงแล้วครับ เป็นวิวที่สวยมากๆ ก็จะมี ชาวคูเวตนะครับ ก็จะมา นั่งกิจกรรมมานัดพบกันที่นี่นะครับ มีทั้งครอบครัวแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นนะครับ มาใช้บริการ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหาร พวกคาเฟ่ต่างๆนะครับ ข้างในนี้นะครับ ก็จะเป็นสเตเดียมสนามฟุตบอลเล็กๆที่อยู่ข้างในนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเด็กๆนะครับ ก็จะมา นั่งเล่นตามช็อปต่างๆนะครับ มีช็อปต่างๆเยอะมากครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาก็มีครับ มีร้านขายอุปกรณ์ต่างๆครับ แล้วก็รวมไปถึงช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้ามีเครื่องประดับตกแต่งมากมายครับทุกคน และอันนี้คือ The Walk Mall นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ International Stadium นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศรอบๆของห้างสรรพสินค้าที่นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน อันนี้เป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆนะครับ ที่อยู่ในเมืองอาริยาของประเทศคูเวตนั่นเองนะครับ ช่วงค่ำๆนะครับ จนไปถึงดึกๆเลยล่ะครับ ก็จะมีชาวคูเวตนะครับ เข้ามาใช้บริการที่นี่เยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าตอนกลางคืนอากาศจะไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือช่วงหัวค่ำอากาศก็ยังร้อนมากพอสมควรครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 45 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆ นั่นก็คือ The Walk Mall นั่นเองครับ ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ International Stadium นะครับ แล้วก็จะมีสเตเดียมเล็กๆ ให้กับเยาวชนของประเทศคูเวตได้เข้ามาออกกำลังกายที่นี่ด้วยล่ะนะครับ ทุกคนสำหรับห้างสรรพสินค้าที่นี่นะครับ ก็มีช็อปหลากหลายมากมาย รวมไปถึงอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีสวนสนุกสำหรับเด็กๆหนูๆด้วยล่ะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆกับห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ สามารถที่จะเดินมาเที่ยวชมรวมไปถึง มาพักผ่อนที่นี่ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัดกิจกรรมต่างๆได้ด้วยนะครับ เป็นจุดนัดพบที่ดีสำหรับใครหลายๆคนแน่นอนครับ มีคาเฟ่ให้เลือกหลากหลายมากมาย แนะนำให้มาช่วงของตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีไฟประดับตกแต่งที่สวยงามมากๆครับสำหรับสิงโตพาไป EP นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ EP ถัดไปสิงโตจะพาไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมในคลิปถัดไป วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน อันนี้เป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆนะครับ ที่อยู่ในเมืองอาริยาของประเทศคูเวตนั่นเองนะครับ ช่วงค่ำๆนะครับ จนไปถึงดึกๆเลยล่ะครับ ก็จะมีชาวคูเวตนะครับ เข้ามาใช้บริการที่นี่เยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าตอนกลางคืนอากาศจะไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือช่วงหัวค่ำอากาศก็ยังร้อนมากพอสมควรครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 45 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆ นั่นก็คือ The Walk Mall นั่นเองครับ ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ International Stadium นะครับ แล้วก็จะมีสเตเดียมเล็กๆ ให้กับเยาวชนของประเทศคูเวตได้เข้ามาออกกำลังกายที่นี่ด้วยล่ะนะครับ ทุกคนสำหรับห้างสรรพสินค้าที่นี่นะครับ ก็มีช็อปหลากหลายมากมาย รวมไปถึงอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีสวนสนุกสำหรับเด็กๆหนูๆด้วยล่ะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆกับห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ สามารถที่จะเดินมาเที่ยวชมรวมไปถึง มาพักผ่อนที่นี่ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัดกิจกรรมต่างๆได้ด้วยนะครับ เป็นจุดนัดพบที่ดีสำหรับใครหลายๆคนแน่นอนครับ มีคาเฟ่ให้เลือกหลากหลายมากมาย แนะนำให้มาช่วงของตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีไฟประดับตกแต่งที่สวยงามมากๆครับสำหรับสิงโตพาไป EP นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ EP ถัดไปสิงโตจะพาไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมในคลิปถัดไป วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
เรื่องราวมันเกิดที่ไหน ถนนเส้นนี้ยังยาวไกล เจอผู้คนส่งยิ้มมาคลาย ทุกที่คือบ้านกับจิตใจ ฝันที่มีนั้นไม่เคยหยุดแม้เวลามันล่วงไป